อ่านี่ดอกบัวนะครับ หลังจากที่ดอกบัวบานแล้วนะครับ ก็จะเห็นเกสรเพศผู้นะครับ อยู่ข้างนอกนะครับ รอบๆนะส่วนข้างในนะครับ ที่มันเหมือนกับเป็นฐานแบนๆแล้วก็มีตุ่มๆๆๆอันนั้นอ่ะคือเกสรเพศเมียนะหลายคนที่ว่าเคย เคยอะไรเคยเคยกินมันใช่ไหมเคยเด็ดมากินนะเป็นบัวบางอย่างที่สามารถกินได้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นดอก กล้วยไม้นะครับกล้วยไม้เป็นดอกไม้ประจำวันอะไรครับ วันสิบหกมกราวันอะไร วันวันครูครับวันครูนะครับ นะกล้วยไม้เนี่ยครับถึงแม้จะออกดอกช้าแต่ก็เบ่งบานและมีความสวยงามก็เหมือนกับวิชาความรู้นะครับที่จะค่อยๆประสิทธิ์ประสาทค่อยๆให้นักเรียนได้เรียนรู้ไปเรียนรู้ปุ๊บความรู้เนี่ยยังไม่ได้ปั๊บนักเรียนต้องมีการคิดมีการเอาความรู้มาใช้มีการประยุกต์จึงจะได้เป็นองค์ความรู้เกิดขึ้นเหมือนกับดอกกล้วยไม้นะครับโอ้มาที่ดอกบัวก่อนนะครับดอกบัวเมื่อกี้เป็นดอกบัวชมพูอันนี้เป็นดอกบัวสีขาวอันนี้ก็เป็นดอกชมพูด้วยอ่านั่นจะเห็นว่าดอกบัวมีหลายสีสันนะครับ ช่วงนี้กำลังบานแล้วข้างในเห็นไหมมีอะไรมีแมลงเข้าไปดมดอมแล้วก็ไปตอมกลิ่นดอกบัวนะครับก็คือจะอาศัยตรงเนี้ย มันในการผสมนะครับผสมเกสรให้กับดอกบัวได้นะครับอ่านี่เห็นว่ากลีบเล็กๆนั่นคือเกสรเพศผู้นะครับอันนี้เป็นดอกไม้มีกลิ่นกลิ่นก็บอกว่ากลิ่นกลิ่นฉุนนิดๆเนาะ ไล่แมลงได้เป็นอย่างดีเลย บางแมลงบางตัวชอบแต่หลายตัวไม่ชอบนั่นก็คือต้นพระ พระอะไรพระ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  พระกากรองนะครับต้นพระกากรองนะนี่จะมีกลิ่นฉุนซึ่งดอกจะอยู่รวมกันเป็นช่อนะครับและกลีบดอกนะครับที่มีการเชื่อมต่อติดกันแล้วก็มีทั้งหลายสีสันเพื่ออะไรอย่างที่บอกก็คือมันจะมีหลายสีเพื่อดึงดูดแมลงนะครับส่วนนี้คือพุทธรักษานะครับ หรืออยู่ในกลุ่มของพวก ปักษาสวรรค์กลุ่มนั้นคือกลุ่มใบเลี้ยงเดี่ยวเช่นกันนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่พุทธรักษานะกลุ่มของพวก ปักษาสวรรค์นะครับหรือ ลักษณะของเขาเนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันคือเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวที่มีการก้านชูดอกขึ้นมาสูงออกมาจากโคนต้นนะครับแล้วมีลักษณะ กลุ่มของดอกของผลเนี่ยนะครับออกมาเดี่ยวๆนะครับ อันนี้คือดอกแพงพวยนะครับกลิ่นก็ฉุนหน่อยๆนะครับฉุนหน่อยๆ นะไล่แมลงได้เหมือนกันนะครับ กลีบดอกก็จะมีการแยก ตรงปลายแต่ตรงโคนโคนกลีบดอกก็เชื่อมติดกันนะครับส่วนอันนี้ หลายคนบอกเห็นบ่อยไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรดอกเล็กๆนี้เราเรียกว่าต้นหมอน้อยนะครับต้นหมอน้อยนะ หมอน้อยก็จะมีดอกตูมๆนะครับ แล้วก็บอกเวลาถึงเวลาเขาจะบานน้อยๆนะครับ แล้วเขาก็ ร่วงโรยนะครับอ่าอันนี้ชัดเจนเลยคือเป็นมะละกอ ซึ่งเป็นไงคุณครูบอกไปแล้วมะละกอมีสองต้นเพศ ก็คือต้นเพศผู้มะละกอเพศเมีย ส่วนต้นที่เป็นต้นเพศผู้เพศเมียครับ อ่าใช่ครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีลูกไงคะคุณครูก็แน่นอนมันต้องเป็นเพศเมียเนอะต้นเพศเมียนะครับ ดอกก็จะตูมแล้วก็แล้วก็ตรงตรง อ่าในดอกนั้นก็จะมีรังไข่สำหรับในการผสมเกสรให้เกิดมาเป็นผลมะละกอได้นะครับอ่าอันนี้ก็คือ ต้นยี่โถอีกแล้วนะครับเมื่อดอกอย่างที่บอกนะครับ เดินไปเดินมาก็จะเจอดอกไม้ในมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ของเรานะครับ จะมีดอกไม้หลายลักษณะหลายชนิดด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ ให้ดูการเลื้อยขึ้นมานะครับ แล้วก็จะไปเจอกับดอกที่เรียกว่าต้น ตำลึงนะครับ ดอกตำลึงก็จะเป็นดอกสีขาวนี่แหละครับ นักเรียนจะเห็นว่าใต้ดอกตำลึงนะจะมีลักษณะตูมๆนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของผลที่อยู่ใต้ฐานรองดอกก็คือจะเป็นผลตำลึงนั่นเองนะครับ ดอกร่วงไปตำลึงก็จะกลายเป็นผลติดขึ้นมานะครับ เมื่อกี้เราเห็นผลตำลึงอยู่หน่อยๆนะครับ เป็นลักษณะก็คือผลเนี่ยเขาอยู่ใต้ใต้ฐานอ่ะอยู่ใต้ดอกนะครับ คือดอกร่วงไปแล้ว ก็ไม่เป็นไร ในส่วนของรังไข่ที่อยู่ตรงใต้ดอกเนี่ยก็ยังพัฒนาต่อไปกลายเป็น ผลนะครับ ส่วนดอกนี้นะครับ เราเรียกว่าเป็นดอกประทัดจีนนะไม่ใช่ว่าจุดแล้วดังปังปังปังนะคือเนื่องจากว่าเขาเนี่ยมีลักษณะดอกเนี่ย เออเป็นเป็นลักษณะยาวเป็นหลอดออกมานะครับ คล้ายๆกับแล้วมีสีแดงด้วยคล้ายๆกับประทัดนะครับ ก็เลยเรียกดอกประทัดจีนนะครับ อ่ะส่วนตรงนี้คือดอกปทุมมาอ่ะดอกปทุมมาหรือบางคนเรียกว่าดอกกระเจียวใช่ไหมก็คล้ายๆกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ ก็คือมีลักษณะของการเรียงซ้อนกันของกลีบดอกนะครับ แต่ว่าเรียงกันแน่นเลยนะครับ และข้างในจะมีดอกเล็กๆอยู่ข้างในนะครับนักเรียนจะเห็นว่าข้างในเนี้ยมีดอกเนี่ยอยู่ในซอกของเขาอยู่นะครับ เพื่ออะไรนะครับเป็นการรองรับนะอาจจะเป็นรองรับน้ำรองรับละอองเกสรของเพศผู้เข้ามานะครับ ดอกนี้ก็เป็นอีกดอกหนึ่งแล้วนะครับ แต่มีอีกสีหนึ่งก็คือดอกเข็มนะครับนั่นจะว่าเกสรเพศผู้ของเขานะครับ อ่าจริงๆแล้วที่เราเห็นเนี่ยชูขึ้นมาคือเกสรเพศเมียนะ ที่อยู่ข้างในนะครับ เกสรเพศผู้เนี่ยจะอยู่ตรงกลีบดอกของเขาเห็นไหมนักเรียนตรงกลีบดอกจะมีสีเหลืองๆเต็มตุ่มๆนะคือเกสรเพศผู้นะครับ อ่านี่ก็คือดอกตะแบกดอกอินทนินคล้ายๆกันนะครับ อินทนินตะแบกน้ำเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ จะมีสีสันที่เน้นไปทางสีม่วงนะครับ สีม่วงแล้วก็จะมีกลีบที่ ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นกลีบดอกที่มีหลายกลีบก็คือบานไม่รู้โรย เพราะว่าบานแล้วบานเลยจะไม่โรยนะครับ จนกว่าจะแห้งไปเองนะบานไม่โรยก็เป็นอีกหนึ่งดอกไม้ที่ใช้ในการไหว้ครูใช่ไหมอ่ะนักเรียนจะเห็นว่ามีเกสรนะครับ สีเหลืองๆข้างในอ่านี่คือดอกบัวที่ร่วงแล้วที่กลีบดอกกลีบเลี้ยงร่วงแล้ว เกสรตัวผู้ร่วงแล้ว เหลือเกสรเพศเมียที่ก็คือเกสรเพศเมียก็จะเหลือแต่นี้แล้วเรียกว่าเป็น เป็นรังไข่ของเขาข้างในเนี่ยมีเมล็ดอยู่ข้างในนะครับ อ่านี่คือทั้งหมดนี่คืออ่าเมล็ดนะครับ สีเขียวๆข้างในคือเมล็ดของบัวนะครับนี่คือบัวตูมนะ อันนี้ประมาณห้าถึงห้าวันแล้ว เตรียมช่วยจะร่วงโรยนะครับ บัวเนี่ยถึงเวลาเขาเนี่ยมีทั้งบานและตูมนะอันนี้คือวันประมาณวันแรกๆนะวันที่หนึ่ง แล้วมีมีการ ตูมอยู่นะครับ อันนี้กำลังจะโรยแล้วนะครับ อ่านี่บานเต็มที่แล้วประมาณวันที่เจ็ดแล้วน่าจะเตรียมบานแล้วแล้วก็เตรียมจะเด็ดเม็ดบัวมากินใช่ไหมอ่าหลายคนบอกเคยกินเคยกินแบบแต่ว่าไม่เคยกินจากต้นแบบนี้ อันนี้คือเม็ดบัวสดเลยนะครับ ส่วนอันนี้บางคนบอกนานๆจะได้เห็นหรือไม่มีโอกาสได้เห็นเลยมันคือต้น อยู่ในตระกูลส้มนะครับตระกูลส้ม ต้นนี้คือต้นอะไรดีตระกูลส้มมีหลายแบบนะมีมะม่วงเออไม่ใช่มีมะกรูดมีมะนาวมีส้มพริก แต่ต้นนี้คือต้นส้มโอครับต้นส้มโอนะส้มโอมีดอกเนี่ยเห็นไหมนักเรียนเห็นว่า รังไข่เขาเริ่มพัฒนานะครับกลีบดอกร่วงไปแล้วกลายเป็นลูกที่ใหญ่ขึ้นก็คือจะกลายเป็นส้มโอในอนาคตนะครับกลีบดอกสีขาวร่วงไปเกสรเพศผู้ก็ร่วงไปเกสรเพศมัวเพศเมียที่อยู่ตรงปลายก็อีกหน่อยก็จะร่วงตามไปด้วยนะครับขอให้ ลูกเนี่ยนะครับแข็งแรงก่อนนะครับแล้วก็อยู่กับเป็นช่อๆนะครับ อันนี้แววมยุรานะครับต้นแววมยุราชื่อไพเราะเพราะพริ้งมากเลยนะครับ ชื่อเพราะมีกลิ่นนะครับนี่ก็คือเห็นไหมนักเรียนพอกลีบร่วงไปเนี่ยเขายังเหลือเกสรเพศเมียคาไว้อยู่นะครับแล้วค่อยร่วงไปอันนี้เป็นดอกหญ้าดอกหญ้าทั่วไปนะครับดอกหญ้าที่มีการ ถึงเวลาก็คือจะมีละอองเรนูเขาเนี่ยปลิวตกไป เกิดการขยายพันธุ์ได้นะครับอันนี้เป็นหญ้าข้างทางแต่ว่าดอกเขาสวยนะครับบางคนบอกว่ามาถ่ายรูปก็สวยแล้วนะแค่ดอกหญ้าสีขาวนะครับ อ่าส่วนอันนี้ครับเขาเรียกว่าเอื้องหมายนานะครับเอื้องหมายนานะครับก็คือจะลักษณะเป็นตูมแล้วดอกเขานะครับจะมีแกนแซมแซมขึ้นมาตรงส่วนของกลีบข้างๆนะครับก็เป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวคล้ายๆกับต้นปทุมมาเมื่อกี้นะครับ เป็นไงครับพาไปดูบรรยากาศข้างหลังนั่นคือเป็นลักษณะของรีสอร์ทนะครับรีสอร์ทของมหาวิทยาลัยราชภัฏวชิราลงกรณ์นะมีรีสอร์ทด้วยรีสอร์ทเราเป็นไงอยู่ใกล้กับบึงบัวนะครับมาขี่จักรยานมานั่งดื่มเครื่องดื่มเย็นๆก็ได้นะครับเนี่ยลมแรงด้วยนะลมตัวนี้ดีมากเลยคุณครูนั่งแล้วก็จะหลับเลยนะครับเนี่ยครับมาเด็ดดอกบัวอันนี้ไม่ใช่เด็ดเล่นๆนะคือต้องขออนุญาตเขาก่อนนะว่าขอใช้ในการศึกษาโดยการมาถ่ายทำวิดีโอไว้สอนนักเรียนโดยเฉพาะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับจะได้เห็นองค์ประกอบของดอกบัวนะเนี่ยนี่ก้านบัวเนี่ยไอ้เกสรบัวเนี่ย นะเป็นเกสรเพศผู้นะครับ ดอกนี้เป็นดอกอะไร เออรู้จักดีใช่ไหมดอกอัญชันแต่ส่วนใหญ่แล้วอัญชันเราเห็นเป็นสีอะไรครับ สีม่วงสีน้ำเงินนะอันนี้เป็นอัญชันสีขาวนะครับอัญชันสีขาวนะ อ่า อัญชันที่ทานได้ไหม ทานได้นะครับมีการเอาอัญชันเนี่ยมาทอดชุบแป้งทอดเหมือนกันนะ ส่วนดอกไม้นี้เป็นดอกไม้ประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏวชิราลงกรณ์นะครับก็คือเป็นดอกราชพฤกษ์ ก็พื้นบ้านก็เรียกว่าดอกคูณนะต้นคูณนะแต่ว่าในทางการเรียกว่า ดอกราชพฤกษ์นะครับเพราะมีความสวยงามอยู่กันเป็นช่อนะครับช่อห้อยระยะลงมาเนี่ยนะครับ อ่าแล้วก็จะมีเกสรเพศผู้นะครับชูชัดเจนนะข้างในจะมีเกสรเพศเมียกลีบดอกแยกกันนะครับดอกราชพฤกษ์มีความสวยงามมีน่ะเป็นสีเหลืองนะครับดอกเกสรเพศผู้และเพศเมียจะโค้งนะครับโค้งงอจริงๆก็จะรับกันอยู่นะ ถ้าเมื่อเกิดการผสมเนี่ยก็จะง่ายต่อการที่จะผสมกันนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการผ่าดอกประเภทหนึ่งอันนี้คือดอก จำปีดอกจำปีนะครับ บางคนบอกไม่เคยได้เห็นข้างในเพราะว่าจำปีเนี่ย เห็นแต่ตูมๆใช่ไหมอ่ะเมื่อดอกจำตูดอกจำปีบานนะครับก็จะเห็น เกสรข้างในนะซึ่งจะมีเกสรเพศผู้เพศเมียอยู่ข้างในผสมกันนะครับขอบๆนะครับคือเกสรเพศผู้ตรงกลางตุมๆสีเขียวๆคือเกสรเพศเมียนะครับเนี่ยครับ อ่าทั้งหมดนี้นะครับก็คือเป็นคลิปนอกสถานที่ของคุณครูที่พานักเรียนได้เห็นโครงสร้างของดอกไม้ในแต่ละประเภท